สวัสดีครับ ผม CM ชัยยานะครับ วันนี้พามาดูที่ตำบลสันป่ายางนะครับ อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นพื้นที่สวนนะครับ หรือตอนนี้นะครับ หรือเป็นที่นาขั้นบันไดก็ได้ครับ มีน้ำล้อมรอบนะครับ ที่ไม่ต้องถมแล้วนะครับตรงนี้ ก็พื้นที่ตรง นี้นะครับจะเป็นเนินขึ้นมานะครับ แล้วก็สโลปลงไปหาข้างล่างเป็นทุ่งนานะครับ พื้นที่ตรงนี้มีอยู่ 4 ไร่นะครับ ต้องการขายไร่ละ 1 ล้านบาทนะครับ ราคาต่อรองเจ้าของได้โดยตรงนะครับตรงนี้ ก็ห่างน้ำห่างไฟก็โดยประมาณ 100 เมตรนะครับ ก็เป็นพื้นที่โฉนดนะครับ น้ำล้อมรอบ ที่สวยมากนะครับ วิวเขานะครับตรงนี้ ก็วิวทุ่งนานะครับ ก็ น้ำก็จะมีตั้งแต่ด้านข้างบน นะครับของพื้นที่นะครับ ที่จะหันหน้าไปทางทิศ ตะวันตกนะครับ ก็ด้านหน้านี้ก็จะเป็นบ้านฝรั่งนะครับ ก็พื้นที่ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ เหมาะทำบ้านพักต่างอากาศรีสอร์ทมากนะครับตรงนี้ แนวนี้จะใช่หมดนะครับ ครับ ก็ถึงแนวต้นไม้ฉำฉานะครับ ข้างล่างนะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้ก็ห่างตัวเมืองเชียงใหม่ก็ประมาณ 37 กิโลนะครับ ก็ใกล้แหล่งชุมชนนะครับ ก็แถวนี้ก็น้ำดีอยู่นะครับ ก็จะทำนากัน2ปีละ2ครั้งนะครับ ก็ติดถนนหน้ากว้างติดถนนสาธารณะนะครับ ก็แนวที่ผมจอดรถนะครับจะเป็นแนวถนนแถวนี้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมพวกโฉนดพวก รูปภาพเพิ่มเติมอะไรก็โทรสอบถามที่เบอร์โทร 088-805-3701 นะครับ ID Line CM แล้วก็24ตัวละ CM นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องผู้ชายออนทัวร์ที่ดินเชียงใหม่ครับสวัสดีครับ